เดี๋ยวผมจะพาไปชม ร้านน้ำพริกนะครับ ตลาดก็ มีของขายเยอะแยะเลย ร้านนี้ก็ ขายขนมครับ เพียบ นี่ก็จะเป็นข้าวหมกไก่เนาะ น้ำส้มคั้นก็มี อันนี้ชื่อน้ำส้มไม่ครับนะครับไม่ใช่น้ำส้มอองฟองหยอกหยอก <laughs>
ถังทองคุณแผนถังทองครับ อยู่ตลาดบางทรายวันพุธนะจ๊ะพี่อร่อยอร่อย หน้าไม่งอรอไม่นานทานอร่อยพี่
นี่นะครับ ครับ
ครับผม ยังไงก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยจะเป็นคู่แข่งกับเจ๊แขกแหกปากนะจ๊ะ อันนี้ถังแตกแหกปาก
<laughs> โอเค
อันนี้อีกชิ้นนึงนะครับพี่ ฝอยทองชิ้นละ15จ้ะไส้ธรรมดา
นี่ก็เป็นโคกวุ้นนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่ติดกับถนนนะครับ แต่ที่จอดรถเนี่ยก็ ต้องใช้วิชาเก้าอี้ดนตรีกันนิดนึง เพราะว่าคนจะมากันเยอะมาก อันนี้ก็คนลุมครับ อันนี้ขายอะไรเอ่ย โอ้ร้านนี้ขายหมูทอด ขายดีมาก ดูนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ของหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะมันมีสะเดาด้วยค่ะ แต่ว่าหมดแล้ว
โอ้ทำไมขายดีจังเลย
จ้า
นี่นะครับจะให้ชมเต็มๆนะครับว่าน้ำพริกที่นี่มีอะไรบ้าง อันนี้คือน้ำพริกอะไรครับเนี่ย
ปลาร้าสับดิบจ้า
ปลาร้าสับดิบ ด้านนี้แหละครับ
พริกไอตาแดงแมงดาจ้ะ
ตาแดงแมงดา
ปลาร้าสับสุกตาแดงปลาย่างค่ะอันนั้นน้ำพริกเผาผัดธรรมดาจ้ะ
นี่นะครับ
จ้า
อันนี้คือป่น
ป่นปลาทูธรรมดาจ้ะ
และนี่คือ
แจ่ว กะปิแมงดาแจ่วปลาร้าปลาทูปลาร้าจ้ะกะปิธรรมดาแล้วก็ตำป่นปลาทูแมงดาจ้ะ
โอ้ทำไมวันนี้ขายดีจังครับ
วันนี้คนเยอะค่ะพี่มีปลาดุกย่างสะเดาหมดแล้วจ้ะวันนี้
เนาะ อ๋อ
เหลือแค่นี้ค่ะวันนี้
แต่เชื่อเนาะ จะไม่ถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับ
จ้าหมด
นี่
ตั้งแต่5:30แล้วค่ะพี่วันนี้
อ๋อ
คนเยอะหน่อยค่ะ น่าจะเป็นแบบต้นเดือนด้วยค่ะพี่เพราะว่าเงินเดือนพนักงานออก
ครับ นี่นะครับ อันนี้อย่างเป็นชุดที่ขายไงครับเนี่ย
ชุดละ50ค่ะจะมีน้ำพริกด้วยมีผัก 3อย่างมีไข่ทอดชะอมพริกกะปิแล้วก็ปลาทูทอดจ้ะ
มีน้ำพริกด้วย โอ้โหราคาดีมากครับ
เซ็ตละ50
นี่ฮะ แล้วเราก็จะทอดกันไว้อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่พี่
จ้า
โอ้
แพรหนึ่งได้ไข่สองลูกค่ะแพรละ30 บาท
แผลละ 30
มีไข่ชะอมกับไข่มะเขือ
ครับ
ได้ไข่สองลูกพี่ตอนนี้ชะอมกำลังแพงเลย
แล้วหอมมาก
แต่เราก็ขายราคาเดิม
ครับ นี่ก็จะเป็นปลาเนาะชุดละ
ปลานิลนึ่งจิ้มแจ่วค่ะชุดละ80 70ค่ะพี่
แล้วแต่ขนาดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ขนาด
เอาอะไรคะเลือกก่อนจ้า
สำหรับ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็
ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับแม่ค้าอัธยาศัยดี นี่นะฮะ
อุดหนุนได้ค่ะราคาไม่แพง
คลิปที่แล้วก็ทะลุหมื่นกว่าไปแล้วนะครับ
โอ้ ราคาไม่แพง
ปวดปลาทูแห้งจ้า
ที่ร้านถ้าเกิดว่า คนเร่ร่อนคนขอทานเราก็จะให้กินฟรีค่ะเราให้กินฟรีเลยมีข้าวไหมถ้าไม่มีข้าวกินเดี๋ยวเราซื้อข้าวให้กิน
ครับ ครับ
ก็แล้วทีนี้ถ้าเกิดคนแก่เราก็เดี๋ยวเราลดราคาให้ คือที่ร้านจะขายราคาย่อมเยา ขายมานาน25-26 ปีแล้วพี่
ครับผม
เราก็จะทำอย่างเงี้ยเรื่อย
นี่แหละครับยิ่งให้ยิ่งได้รับ
ๆค่ะ
ส่วนคนนี้ใครเอ่ย
อันนี้เป็นแฟนน้องสาวค่ะ
อ๋อ
อะไรดีคะเลือกก่อนจ้า
เอานะครับ
อ่ะพี่
เดี๋ยวเราไปดูลูกค้า
40 บาทจ้า
นะ
ขอบคุณค่ะ อีกผักต้มจ้า20ทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนร้านนี้ จะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับนี่มีลูกชิ้นมีไส้กรอก
อยู่บางทราย
อ๋อ แต่ตอนนี้เหลือแต่ไส้กรอกกับลูกชิ้นแค่นี้ละ
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
มีไม้ละ5กับไม้ละ10
มีไม้ละ5กับไม้ละ10นะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขายดิบขายดีกันเป็นแถว
ใช่
ที่น่าสนใจคือย่างเตาถ่านนะครับ ช้าหน่อยแต่
เขาเอาไปลง YouTube
ลองชิมดูได้
ไม่มีไขมันแน่นอนเนาะ
ไม่มี ขายวันหนึ่งอะ70 โลอะ
ครับ
ถ้าจะมาหนูต้องมานี่เลย มาตอนช่วงที่แบบว่าหัวค่ำอะประมาณ5
ครับ
โมง
พอดีหลานเลิก6 โมง
อ๋อ อันนี้ก็มาพอดีเนี่ย เหลืออยู่แค่เนี้ย
ครับผม โอเคเราไปดูร้านน้ำพริกกันต่อครับวันนี้อยากให้ชมบรรยากาศโดยรวมครับนี่ ชุดละ50 บาทนะครับ น้ำพริกปลาทูทานได้เลยสบายๆ2 คน2 ท่าน
สองคนก็อิ่มแล้วค่ะพี่
พร้อมแจ่ว
ครับ
แค่นี้นะจ๊ะ
สองกล่องก็น้อยค่ะแม่นะ
ข้าวเปล่าสักหน่อยเนาะ
จ้า ฝั่ง10 บาทก็พอแล้ว
ที่ไหนคะพี่
อะไรดีคะเลือกก่อนค่ะ20 บาททุกอย่างเลยจ้า
หนึ่งเลยคืออัธยาศัยนะครับร้านนี้อัธยาศัยดีแล้วก็
พริกผักต้มจ้า
คนไม่มีสตางค์
80 บาท
คนเฒ่าคนแก่เนี่ย มีลดมีแถมนะครับ
อะไรดีคะเลือกก่อนค่ะเหลือแค่นี้แล้วจ้า80ค่ะพร้อมแจ่วเลยค่ะร้อนๆจ้าเพิ่งขึ้นเลย
ลูกค้าก็
ปลานิลนึ่งจิ้มแจ่วไหมจ้า
ค่ะ
มาอุดหนุนกันอย่าง
อะไรดีคะพี่เลือกก่อนจ้า
ต่อเนื่องนะครับ
มีผักต้มจ้าปลานิลนึ่งไหมจ้า
คือปกติเนี่ยหน้าร้านจะแน่นมากเลยแต่ตอนนี้
วันนี้หมดเกลี้ยงเลยปลาดุกย่าง สะเดาน้ำจิ้มหวานอะไรหมดหมดเลย วันนี้คนเยอะมาก80พร้อมแจ่วค่ะพี่เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ3ชุดสุดท้ายจ้ะร้อนๆ
อั้นมาหลายวันเนาะพอวันนี้คนมาเดินกันเต็มเลย
จ้าใช่แล้วก็ออกกินเจด้วยค่ะพี่
เออใช่ใช่ใช่ ก็เลยจัดกันเต็มเลยครับ
จ้า
ยืนมุมนี้นะครับจะได้ภาพที่กว้าง จะได้เห็นบรรยากาศตอนลูกค้ามาซื้อ
ขายจ้ะร้อนๆจ้ะ
วันนี้น่าจะขายดีกันค่ะพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าคนเยอะวันนี้น่าจะขายดีกันหมด
นี่นะครับจะทานผักอะไรก็แต่สะเดาหมดไปแล้วสะเดานี่จะ
จ้า แต่เราต้องมาไวหน่อยค่ะพี่เพราะว่าคนจะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะ
ขายดี ครับ เป็นยาด้วยทานแล้ว
ค่ะใช่แต่สะเดาหนูไม่ขมมากค่ะมันจะเป็นสะเดาขาวพนัสจ้ะ
อ๋อ
มันจะเป็นไอ
มันจะมันๆออกมันๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่มันจะติดขมนิดหน่อยค่ะ
ครับ
เจ๊เต้เอาข้าว20นะ
ไปดูแผนกทอดครับสวัสดีครับ กำลังเทรน ผู้ช่วยคนใหม่ ดูกระทะก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าใช้มาโชคโชนแค่ไหน
ดึกดำบรรพ์ค่ะ
ตัวนี้มีถึง20 ปีแน่นอนใช่ไหม
ของขลังค่ะของขลัง
<laughs> นี่แหละครับคือเคล็ดลับขายดี
ปกติจะเป็นยายทอดนะคะ
อ๋อ
80 86 87 ปีแต่ตอนนี้ต้อง
โอ้ 86 87
ให้พักแล้ว บางคนเขาบอกว่าเอาแรงงานคนแก่มาใช้
<laughs>
ให้อยู่บ้านเขาก็ไม่อยู่เพราะคนเคยทำงานเขาบอกเส้นเขายึด
ใช่ใช่ใช่
จ้ะ เขาก็มาช่วย ขายไปตำหมากไป ปลาร้าสับผัดจ้าแล้วก็มีดิบด้วยค่ะ พริกเผาผัดจ้า ตาแดงปลาย่างตาแดงแมงดาจ้ะ
ครับพอดีหลานเขาเลิกช้า
ตาแดงแมงดา
แล้วกว่าจะได้ออกมารถติดด้วย
ค่ะใช่
ถ้ามา5 โมงรถติด
ครับ
ไม่ใช่แมงดาค่ะปลาร้าสับ
แต่ บ่ายๆของมันจะเยอะมาก
ค่ะบ่ายๆจะเยอะกว่านี้20ทุกอย่างจ้า
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะพยายามมาเร็วกว่านี้
จ้า
มาอีกทีตกใจเลยของหมดแล้ว
หมดแล้ววันนี้ประมาณ5:20ค่ะวันนี้หมด
ใช้เวลาแค่ใช่
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งโอ้โห
สะเดา 100 กรัมค่ะปลาดุก70 ตัว
สะเดา 100 กรัม
จ้า
นี่นะครับ
ว่างวดหน้าจะเอามาสัก200
กับ
กรัม
อ๋อครับครับ
เพราะว่ามันต้อง ช่วงนี้มันยังขายได้ต่ออีก
พุธหน้าเนาะ
ค่ะพุธหน้าค่ะ
โอเค เดี๋ยวมา
จ้าถ้าหน้าสะเดาก็จะขายสะเดาค่ะประมาณเดือน 10เดือน 11ถ้าหมดสะเดาก็ตั้งแต่เดือน 3ไปก็จะขายเป็นหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ก็จะ
อ๋อก็คือขายตามหน้าเลย
ค่ะใช่จะขายตามหน้าค่ะทั้งหมดก็คือไม่ขายแล้วค่ะ
ครับ
ก็ขายแต่น้ำพริกเดิมๆ ถ้าพอหน้ามันจะกินอร่อยค่ะพี่มันจะตรงปกมันเลย
ครับ สุดยอดนะครับสะเดา100 กรัม
ประหวานกันหมดละ
โอ้โห
ยังไม่ได้เทเลย
นี่
นิดหน่อย
น้ำปลาหวาน
อีหวานใช้เป็นมะขามเปียกค่ะพี่
แล้วขายยังไงพวกสะเดา
สะเดากำละ20ค่ะชุดละ40อย่างละ40เอ้ยอย่างละ20 บาท
อ๋อครับ
สะเดา20นะประหวาน20แล้วก็มีเครื่องพร้อม มีถั่วหอมเจียวพริกขั่วจ้ะ
ครับ
พร้อมเลยทั้งชุด
เรียกได้ว่าซื้อไปถึงบ้านแกะทานได้เลย
ใช่ค่ะใช่ ป่นปลาทูแห้งจ้ะ อันไหนคะผัก20จ้าอันนี้แจ่วปลาร้าจ้ะน้ำพริกหนุ่ม ผักด้วยไหมคะ ไข่ทอดก็มีค่ะพี่ชิ้นละ30จ้ะ
ทอดได้สวยมากนะครับ แล้วกลิ่นนี่หอมฉุยเลย
50 บาทจ้า
ตอนนี้พวกพริกผักแพงหมดเลย
ครับ
แต่ว่าเราก็ขายอยู่ราคาเดิมอะเราไม่ได้ขึ้นราคาของตัวเองเลยไง เพราะว่าตอนนี้ชมถ้าหน้าแพงจะจัดโลละ300เลยถ้าหนาวจัดหน้าหนาวจัดจะชมแพงมากเราก็ยังขายแค่30 บาท เราไม่ได้ขายของแพงไงสะเดาไม่ถูกนะตอนเนี้ยสะเดาซื้อมา ตกแล้ว1,000 กว่าบาท เราก็มาขาย20 บาทคือเราจะไม่ชาร์จราคาลูกค้า
ได้กำไรกำละ2 บาท
เออมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ว่าเราเพราะแถบนี้เป็นโรงงานเราจะขายราคาแพงเราก็สงสาร
ใช่ ช่วยคนกินแล้วตอนนี้เศรษฐกิจก็
เออ
พนักงานก็ยังไม่ค่อยคงตัวกัน ได้รายวันมั่ง ได้ราย 15 วันมั่ง
เออเราก็จะขายของพอได้ไงถามว่าได้กำ
โดนปลด กระทันหันก็มี
เออใช่ใช่เราเข้าใจตรงเนี้ยเพราะเมื่อก่อนนี้เราก็ทำงานโรงงานเหมือนกันไง
ใช่ ก็
ครับ
เรารู้ว่าโรงงานเป็นแบบไหนไง เราก็จะไม่ค่อยไม่ขายของที่ว่าเกินราคากว่านี้ มันไม่ถูกเลยของมาช่วงกินเจผักแพงนะ
ครับ
กวางตุ้ง200มะเขือ300 400ถุงอะแพงมากเลยของอะ
ปกติจะซื้อแค่60 บาทขึ้นมา200
เออเดี๋ยวนี้โอ้โหแพงมากผักแพงจริงๆตอนเนี้ย พริกขี้หนูที่เรามาทำน้ำพริกกะปิอะตอนเนี้ยโล120 10 โลก็1,200 1,400พริกยำก็2,000 3,000เนี่ยเราซื้อลงทุนตอนนี้แค่พริกอย่างเดียวนะ ไม่ได้คิดผักเลยนะ
ครับ
ใช่
เออของมันแพงตอนเนี้ย
ก็ช่วยกัน
เออจะไม่ขาย
เพราะเราก็ไม่เราก็มาจากต่างจังหวัดเนาะเพราะว่า
อ่า
ครับ
ขายแพงไปมันก็คนก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เนี่ย 30 บาท
นี่นะครับ อันนี้คือ
นี่ถ้า ขายทอดมะเขือ
ไข่ทอดมะเขือยาว
ครับอันนี้มะเขือยาวนะ
ถ้าเกิดว่าเขาช่างมันขีดเขาขายขีดละ20ชิ้นเนี่ย60 บาท
ครับ
ใช่
แต่เราขายแค่30 บาท
ตลาดเสม็ด
อ๋อ
อ่าใช่เขาขายเป็นขีดนะ
เสม็ดเนี่ยค่ะ ตลาดเสม็ดสภเสม็ดอะค่ะ
อา
เออเขาขายเป็น
ครับ
แต่ลงไฟฟ้า
ขีด
อืม
เพราะว่าลุงขายอยู่เขาจะบอกเรื่อยจ้ะ เราก็ขายยกหมดเลย
อาศัยขายราคา
ผักก็หยิบมาเลยใช่
สมน้ำสมเนื้อลูกค้าก็จะตอบรับดี
ใช่ค่ะ 20 บาทผักก็อันละ5 บาท จ้ะ เอาที่ลูกค้าซื้อไหว
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็กินกันไม่ค่อยเยอะหรอก อย่างละนิดอย่างละหน่อยแก้มกัน เอาอะไรจ้า ปลาทูแมงดาล่ะคะ
เสียดายนะครับวันนี้ผมมาช้าไปนิดนึง
อย่างเดียว
เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนลูกค้ารุมเลย
20 จ้า
แต่วันนี้ ก็ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
มาสัก5 โมงอะค่ะพี่กำลังดีคนกำลังมาเพราะว่าเด็กนักเรียนเลิกด้วยเขาไปรับเด็ก
ครับ แล้วของเราก็แน่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะยังมีครบถ้าประมาณสัก6 โมงนี่หมดแล้วค่ะเหลือแต่น้ำพริก จ้า เดี๋ยวก็ได้มีได้เรื่อยๆค่ะเก็บประมาณ3 ทุ่มครึ่งรอพนักงานอีกรอบหนึ่ง บางคน
ก็คือขายจนหมด
ใช่ค่ะ ตอนสุดท้ายก็มีโปรค่ะหนึ่งแถมหนึ่งบ้าง เรื่อยเปื่อย
ครับผม
ค่ะเพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันหยุดค่ะคือของทุกอย่างเนี่ยจะไม่เก็บแล้วก็ให้พวกกวาดขยะ คนกวาดขยะแล้วก็พวก คนขอทานแถวเนี่ยบางทรายนอนใต้สะพานลอยเดี๋ยวเขาก็มาเขารู้เวลาเขาพวกเนี้ยเพราะว่าเราบอกเขาไว้ว่ากี่โมงกี่โมงจ้ะ
ครับ ครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกได้เลยว่า ได้ใจลูกค้าแน่นอนทำแบบนี้นะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับ
ใช่ค่ะออกโรงทานบ่อยค่ะ เมื่อประมาณ3 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปออกที่บางเป้งค่ะเพราะว่าเราขายอยู่ที่บางเป้งด้วย
อ๋อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บนึง
อะไรดีคะเลือกก่อนจ้า
โอเคนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
เอาอะไรดี
สวัสดีครับ